ช่วงปลายเมษาก็ได้ไปบวช พอบวชเสร็จวันที่1ก็โทรหาเราก็ยังคุยกับเราโทรมาคุยมาแนว เหมือนยังรักยังคิดถึงยังมีการหึงหวงเราตลอดโทรมาวิดีโอคอลคุยทุกครั้ง แล้วมาวันนั้นเราบอกเราจะอาบน้ำก่อนหน้าเนี่ยมีการโชว์ของลับให้เราดูด้วยมีการโชว์หยิบขึ้นมาแล้วแบบเอามาเล่นอ่ะบอกเนี่ยไม่คิดถึงเหรอไม่คิดถึงเหรอ แต่
ตอนนั้นเป็นพระหรือเป็นฆราวาส
เป็นพระ
ฮะ
เขาก็บอกทำไมมีอะไรไม่เคยเห็นเหรอแล้วก็ควักขึ้นมาแล้วแบบทำจับอะแล้วก็บอกว่าไม่คิดถึงเหรอเนี่ยไม่คิดถึงเหรอ มีการข่มขู่เราตลอดวันนั้นเราก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยววางกล้องไว้ตรงนี้นะแล้วขออาบน้ำเราก็ไปอาบ พออาบไปก็เรียกไหนมึงมานี่ที่มึงแอบไปอยู่หลบไปทำไมมึงหลบทำไมมึงต้องหลบทำไมอ่ะพอเราเดินมาตรงกล้องก็เกิดการแคปหน้าจอซึ่งตอนแรกเราไม่ได้รู้เรื่องเลยแล้วหลังจากแคปก็มีการเอาภาพนั้นไปให้พระอีกรูปหนึ่งดูแล้วบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยชื่อนี้นะเป็นแฟนเก่าสนใจไหม แล้วก็ให้เฟซเรากับพระองค์นั้น แล้วพระองค์นั้นก็ได้มีการโทรมาเตือนเราบอกเตือนเราว่าสิ่งที่โยมทำมันไม่ถูกต้องนะ
แล้วหลวงพี่แคปทำไมหลวงพี่แคปภาพตอนนั้นทำไมครับ
ครับภาพตอนไหนครับ
ตอนที่อาบน้ำที่คอวิดีโอคุยกับเขาอะครับ
อ๋อ ให้อาบน้ำผมอยากให้เขาเตือนสติให้เขารู้ว่าเขาทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไร
เตือนสติให้เขารู้แล้วปกติแล้วใครเป็นคนคอวิดีโอมาหาใครครับหลวงพี่คอไปหรือเขาคอมา
ครับเขาเป็นคนคอมาครับเขาเป็นคนคอมาหลวงพี่
หลวงพี่ครับแต่หลักฐานที่มันมีอยู่เนี่ย มีแต่หลวงพี่เป็นคนคอไปทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีเขาโทรไปเลยมีแต่หลวงพี่เป็นคนคอทั้งนั้นเลยนะ